กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วเนาะ โดย วันนี้สาวแก้วกับบ่ท่านได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเลยยังอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมเพราะว่าตอนนี้ก็ฤดูฝนเนาะโดยสาวแก้วก็อยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเลยแต่วันนี้เนาะมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมา ให้มาบอกสาวแก้วว่าให้สาวแก้วไปหาน้องแดงน้อยในเด้อว่าซั่น คิดฮอดน้องแดงน้อยเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย โดยสาวแก้วก็สิตัดจัดตามคำขอของ เอฟ ซี เพิ่นโดยสาวแก้วก็จะได้ พาพี่พาน้องไปหาน้องแดงน้อยเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะ โดยโอเคพ่อพี่น้องบ่เป็นการซักษาเสียเวลาสาวแก้วก็สิจัดตามคำขอของ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาส้มซ่องสาวแก้วเนาะที่ว่าอยากเห็นน้องแดงน้อย โดยสแกก็สิพาพี่พาน้องไปหาน้องแดงน้อยกันเลยไปพี่น้อง โอเคไปกันเลย อ่ะพ่อพี่น้องตอนนี้สแกก็มาฮอดเฮือนฮอดซ่านของน้องแดงน้อยเป็นอีกแล้วเนาะฟ้าทางนี้ภาพฝนตกแห้งดีพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่า พุ่นน่ะน้ำจนเต็มคลองบ้านน้องแดงน้อย อ๋อ ก็จะพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสวัสดีทั้งบ้านน้องแดงน้อยทั้งครอบครัวเพิ่น โดยเมื่อนี้ก็คือเห็นสร้างเพิ่นมา ทำบ้านน้องเด็กน้อยอีกคือเก่าเนาะ โดยว่าทางนี้ก็มีน้ำ โดย
เจ้าก็ได้มาอยู่นำกันแล้วกินข้าวกับข้าวเดียวกันเลยก็เห็นแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ช่วยแม่บ่แม่นว่าเห็นแม่เฮ็ดผู้เดียว
โดย
นักก็บ่อยากช่วยบ่ได้เด้
ก็สิเข้าไปทักทายสวัสดีทาง
ต้องช่วยกันเฮ็ด
น้องแดงเพิ่นเนาะไปพี่น้อง
เราต้อง
กับครอบครัวหรือว่าสร้างเพิ่น
เนาะแนวใดมันเฮาช่วยได้ก็ช่วย
โดย
แนวใดเฮา
โดยก็เข้าไปทักทายสบายดีเลยเนาะ
นี่เราเล็กที่ละหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดยพ่อทางบาเวียงเด้อสบายดีเด้อบาเวียง
โอ้ยสบายดีทั้งสาวแก้วเพิ่นโดยอ่ามานำกันเนาะ
โดย โดยสบายดีเด้อ
อ่า
สบายดี
สบายดีสาวแก้ว
โดยบ้าเพิ่นจื้อชื่อได้ได้บาท
อ่าน้องแดงก็เพิ่นพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่คือคือคือหยัง
มาตะกี้เพิ่นยังบ่จื้อชื่อเนาะ
แม่น
โดย
วันนี้เพิ่นก็เริ่มจักแล้วหลายๆคนเข้ามาหาหลายๆคนก็บอกสอนน้องไป ให้ ในทางที่ดีที่ควรเนาะแนวใดมันบ่คักบ่แน่ก็ให้ตักเตือนกันอ่าแนวใดมันบ่ถือบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนำ เอฟ สอง เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่า ให้กันนี่นะ ก็เบาก็เบาเวียงที่ชอนเพิ่นแน่น่ะเฮ็ดนั่งให้กันนี่มีแต่
แม่น
ให้ถึงให้ต้องกัน
ก็ว่านั่งเฮียงกันเสียจังฮักแพงกันเนาะ
แม่น
โอ
หอมแก้มกั้นอยู่บาทหนึงอะหอมแก้มให้เบิ่งอยู่บาทหนึง อ่าแม่ได้จ้ะ
อา
อ้า
เออนะ
วมีเสียงดังแก๊บหนึงอะนี่
<laughs>
อ๋อคักคักคัก แม่น้องแดงนี่เป็นคนที่ร่าเริงเนาะอ้ายพี่น้องเอ้ย
ทาง โด ไปอยู่นำนี่ป้าถือว่าอารมณ์ดีขนาด
แม่น เอามาเห็นเป็นบางคนก็ว่าเออเดี๋ยว ท่านเห็นเราแบบที่นะเฮามาเห็นตัวจริงเนาะแห่งคักเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า
ยังคักกว่าอันนำคลิปอีก
แม่น จักหน่อยก็จะให้เพิ่นผู้นั้นไปทำธุระของเพิ่นผู้นั้นผู้ยังอยู่ผู้ยังบ่ได้ลืมว่าสัญญากันในเมื่อวานนี่
ยังไม่ลืม
สัญญากันยังบัดนี่
<laughs>
คนพื้น
โอ
ผลพื้นมาเมียนทั้งนี้ว่ะ
้เป็นคนพื้นมาเมียนพี่บ่
โดย
อ่า
โดยอ่า
ยังมื้อนี้ยังบ่ได้เข้าไปช่องของน้ำเพิ่นอยู่ก็แต่เช้าผู้น้ำยังสิยังเต็มคือเก่าอยู่บ่ YouTube แฮงมาหลายซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่า
โดยไผเป็นคนนั้นยุ่มข้าวนะ น้องแดงกับแม่บ่
แม่
ซอยกัน เจ้าบ่เฮ็ดหางดินนั่นว่าเข้าทางห้องน้ำเด้อโดนบัดนี้ยามฝนนี่
โดย
มันสำบาย
เฮ้เพิ่นเฮ็ดแท่งเพิ่นเหี่ยวน้ำไปพุ่น
ว้ามื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าไปตลาดบ่
โดย
ไล่หยังมา
ได้สิ
ได้สิ้น อ๋อ
โดย
งามบ่สิ้นน่ะ
งาม
อืมถึกใจได้เนาะ
โดย
<laughs> เลือกเองได้บ่
โดย
อ๋อไปกับไผ
ก็บอกสิ
อืมโดยโดย เมื่อวานนี้น้องแดงไป มื้อนี้แม่ไปเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
โดย
โดย ทางน้องแดงไปไล่ยังน้องแดงไป
ได้เกิบ
อื
แล้วก็ได้
ม
สูงสองตัวได้เสือตัวหนึ่งได้สิ้น
น้องแดงก็ได้สินพร้อม
โดย
โอ้น้องแดงได้หลายกว่าแม่ แม่ไปบ่จักคมเลือก ได้ต่างใหม่พร้อมบ่
โดย
อ๋อจะพอจะงามขึ้นนะแล้วเฉพาะมันจะยิ้มตลอดมื้อนี้เพิ่นได้มาแต่ตลาด
อ่าเพิ่นมีแต่ได้แต่แนวใหม่ๆเนาะ
เออมีแต่แนว
โดย
ตั้งก็ได้ใหม่
ใหม่
สิ้นก็ได้ใหม่
โดย
เพก็ได้ใหม่
โดย
อ่าเด้อ ยังเหลือเงินอยู่แสนกี่พี่น้องไอ้เพิ่นมาแต่ตลาด <laughs> โอ้แนวกินก็บ่ได้ บ่ได้ซื้อได้หยังเพิ่นอดไว้เพิ่นยันเงินบ่จุบของที่เพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ย
ๆเลย
โดย
ให้เพิ่นอยากได้สินใหม่
โดย
อ่าเด้อกินข้าวได้บ่มื้อนี้นะเจ้าน่ะ
ยังไม่อยาก
ยังบ่อยาก
ปลาสะอื้น
โดย
คือบ่คือบ่ซิมมึงแหน่แกงไก่อันฝีมือบ่เวียงกับน้องแดงเฮ็ดมื้อนี้น่ะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นกินเบิ่งเด้อ
ยังไม่ซีมยังไม่อยาก
เออเดี๋ยวขึ้นกินเบิ่งเด้อฮะ
โอ้
โดย
จังหน่อยมันเบิดหั่นด้วยอดได้เจ้า
ไปตลาดกินยังจังบ่อยากเข้าน่ะ
ไม่อยากเข้า
ไล่กินยังไปตลาดน่ะซื้อให้กินอยู่บ่
ไม่ได้กินหยัง
บ่ได้กินทางบ่อยาก
บ่ได้กินหยังเลยเพิ่นไป
บ่อยาก
บ
ตลาดก็ได้
่
บ่อยากเพิ่นว่า
เพิ่นได้สินใหม่แล้วเพิ่นบ่อยากฮอดข้าว
แบบตื้นตันนะ แบบว่าไล่ของใหม่เนี่ยในสิ่งที่ว่าคิดไว้อยากไล่แต่โดนๆบ่แม่งแดง
โดย
โอ
เออคิดไว้อยาก้ได้แต่โดนๆโดนมาไล่โดด
โดย
โย่
ๆบ่อยากฮอดข้าวเลย
บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำ
เนาะ
โดย
เออเด้อพี่น้องไงแบบตื่นเต้นแน่นะเนาะอ่า
อ๋อ โดย
แต่เฮาเอามอบเงินให้เพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นก็ยังตื่นเต้น
โด
<laughs> เว้ายังบ่ออกเลย
มีแต่ยิ้มตลอดเฉพาะจังยิ้มได้เลยแนวนี่
<laughs> แม่น โดย รางวัลของคนขยันเฮามอบให้เพิ่นนะแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่เห็นขยันมาไหนมื้อนี้เพิ่นยัง
อืม โดยโดย
โดย
คิดว่าเพิ่นสิเมียนแต่ตอนเช้าพุ่นเพิ่นบ่เมียนเนาะมืดฟ้ามืด
เอ้า
โดย
ฝนแน่เช้านี่
คนพาไปตลาด
โดย
อ่าเพิ่นย้านฝนตกลัดทางคือเมื่อวานนี่เนาะ
โดย โดยโดย
อืมเด้อ ที่อ้ายบอกอ้ายหยังฮะ
บ่ บ่
เออ
บ่ให้
อ้ายบอกอ้ายสอน
แฮ่งดีใจแล้วเนาะน้องแดงมี
ความดี
โดย
คนมีผู้บอกเฮานำเนาะ
อืม แม่น
แม่น
โอ้ย
อ่าเอาบอกให้เจ้า นั่นเพราะว่าทางชุมอ้ายก็บ่ได้แม่นว่าสิได้เข้ามาหาเจ้าอยู่ตลอดเนาะ ก็มีบางทีมี
โดย
หลายเวียกหลายบอนไปก็ไปนะก็ทั้งเทื่อเพิ่นมีงานมอบหมายเฮาเข้ามานี่เฮาก็เข้ามา
เราจังได้มา
แม่น
โดย
บ่แม่นแต่สิว่า จงใจสิว่าเข้ามาหาเจ้าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ อ่าถ้าลางเทื่อก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นใช้ให้เข้ามาก็เข้ามา แต่ก็ต่อๆไปบางที่ บ่ได้เข้ามาหาเจ้าอ่า
อืม
ลางเทื่อก็อ้ายก็อยากให้เจ้าอัน ฮู้จักที่อ้ายสอนไปนี่ให้เจ้าฮู้จักเฮ็ด
โดย
ฮู้จักเฮียนฮู้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะอ่า
โดย
แนวใดคืออ้ายเว้าเนี่ยแนวใดช่วยกันได้ก็ให้ช่วยกันไปอ่า
โอ้ถือว่าบ่เวียงบอกบอกน้องแดงทำอาหารนี่ถือว่าได้หลายเมนูแล้วบ่
โดย
โอ
บอกเป็นหลายอ้ย่างอยู่สักเดียว
เออเลย
อ่า
จื้ออยู่บ่เพิ่นบอก
จื้อ
โอ
อืม้จื้อเพิ่นบ่
จื้อเพิ่นว่า
อ่ะ แต่ก็ยังบาง ลางเทื่อก็ยังสิมีอีกเมนูใหม่อยู่มาสอนเพิ่นนี่
โดย
อ่าต้อง
ต้องสอนน้องไปเรื่อยๆโดย
อ่า แม่นฟังเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าเฮาก็อยากสอนให้เพิ่นรู้จักเฮ็ด เพื่อว่ามันสิ ลางเทื่อหลายเทื่อหลายที่ YouTube บ่ได้เข้ามาหลายเนาะก็เพิ่นใช้ชีวิตประจำวันของเพิ่นก็ใน
โดย
สังคมในโลกโซเชียลแม่เพิ่นมาแต่ไล่งัวเพิ่นน่ะ งัวกินก้าก้ายังหมอก็ไปไล่ตลอดยันแต่มาเหยียบ อ่ะ
แท้กล้าก็ยังบ่ได้มี
แม่น
เพิ่นอยู่บ่เป็นเด้
แม่น เพิ่งมาไล่สิอันขนฟืนขนหยังนี่
จักหน่อย
จักหน่อยตอนแรงเพิ่นบ่
โดย โดย
อ่า
ซึ่งน้อยฝนตักฝนตกดัดทางก็แล้วซับ
มามื้ออื่นนี่อ่านว่ายังสิเห็นอยู่หม้องหม้องเก่าอยู่บ่คือว่าเห็นอยู่หม้องใหม่
เห็นบ่ไม้มื้ออื่น
เห็นหมองไม้มื้ออื่น
<laughs> เออเออ
คือคือบ่คนรถตอนนี้
หน่อยโคตร
เออ
อืมน้องแดงน้อยชวนเดี๋ยวนี้แม่ว่าสักหน่อยก่อนว่าแม่ยังอยากพักผ่อนอยู่
โดย
เพิ่นขี่รถ
โดยหาก็มาแต่ตลาด
เพิ่นขี่รถมาแต่ตลาด
เพิ่นเมารถ
เมารถ
มารถจักร
ปีนี้ไปจักเทื่อตลาดนะ
อ่ะ
แล้วก็บ่ได้ไปเอาไปเทื่อหนึ่ง
อยากไปทีเดียวนี่บ่
อ่ะไปครั้งแรกนี่บ่
โดย
โอ
ปีนี้น่ะ
้
เออ
สะพอมันจังเมารถแล้ว
ทั้ง ทั้งทั้งแม่น้องแดงนี่ อันขี่รถจักรเป็นอยู่บ่ขับรถจักรนี่เป็นอยู่บ่
บ่เป็น
บ่ได้เป็นเลยบ่
โดย
เว้าดินบ่คือเว้าดีเด่น
อ๋อดีขี่บ่เป็น
เออขี่น่ะเป็นอยู่อะขับบ่เป็น
เออ
ขับบ่เป็น
ขี่ขี่น่ะเป็นอยู่เนาะ
เออ
เออขี่เป็นอยู่หาน่ะรถถีบมาขี่เป็น
อ่ารถถีบนะขี่เป็นเนาะ
อ๋อ
โดย
โดยอ่าครับอันรถจักรนี่ขับบ่เป็น
ขับบ่เป็น
รถถีบนะครับเป็นอยู่บ่
ขับเป็น
รถไฟฟ้าครับเป็นบ่
บ่
เออ อ่าเนาะ โอ้จากไหนไหนแม่แดงนี่ขี่เป็นนะครับครับบ่เป็นเพิ่นน่ะ
หาขี่รถถีบขี่รถเป็นหานั่น
ขี่ก็บ่เป็นเพิ่นว่า อ่าขี่น่ะเป็นอยู่หากแต่ว่าขับบ่เป็นเนาะ
ขี่รถถีบ โดย ขับบ่
อ่
โอ้
เป็น
าเด้อ ทำรถถีบนี่ ขี่เข้าไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในนี่ก็คือสิขี่เป็นอยู่เนาะ
โดย
อ่ารถไฟฟ้าก็คล้ายๆกันกับรถจักรนั่นแหละ อ่าเจ้าพี่น้องไงถามเพิ่นต้องเบิ่งเนาะ
โดยโดย
เรื่องเงินยันบางซื้อบางนั่น เอฟ สอง เอฟ สี่ ถามมาตั้งเทื่อว่าแม่น้องแดงเคยขี่มอเตอร์ไซค์เคยใส่บ่เพิ่นว่าเนาะ ตั้งเทื่อเพิ่นอยากซื้อให้ไปจักคำเจ้าขี่เป็น
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสซื้อให้ก็มีเนาะ
แม่นตั้งเทื่อว่าบ่ได้ได้มาเห็นแม่น้องแดงกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น อยากมีรางวัลให้เนาะอ่าคนดู
โดย โดย
โดยขี่เป็น
คำบ่ซื้อนะคำรถจักรกับรถถีบนี่เจ้าจะเอารถไฟเอารถตัวใด
โดยกลับมาเบิ่งทางอ้าสร้างเพิ่นเทยังนี่
แล้วทีบข่อย
เอารถถีบ
เทบ่อนนั่น
รถจักรนี่บ่เอา
อ่างน้ำบ่
โอ้โห
เสียวอ่างตัวได้ใส่อันนี้บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ
แม่น้องแด้งระหว่างรถจักรกับรถถีบนี่เพิ่นเลือก
แต่ว่าใส่มื้อนี้ใส่บ่ได้แล้วเนาะ
รถถีบพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมารถจักร
ต้องรอให้มันแห้งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทำรถไฟฟ้าได้แต่เจ้ากล้าว่าสิขี่ได้อยู่บ่
ฝ่ายให้
เพิ่นเช็ดแท่งน้ำ
เองแล้วแล้ว อ่าเป็นอะไรจังหวะเดียว
เช็ดแท่งน้ำเข้าห้องน้ำน้องแดงเนาะเพราะว่าใส่
อยากได้อยากได้แต่รถถีบนี่
ตัวนี้มันก็
เอออยากได้แต่จักรยานเพิ่นเนาะ
ลาลูฝนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้มันสะดวกสบายในการใช้
นะผู้น้องแดงเพิ่นไปแล้ว เพิ่นแข่ง เพิ่นแข่งกันแล้วบัดนี้เพิ่น
โอ้ย ก็กลับมาทางนี้ป้าน้องแดงเพิ่นคนพื้นบ่บัดนี้ ป้าน้องแดงคนพื้น โดย น้องแดงคนขยันพ่อแม่พี่น้อง โดย อ่า ทางเวียงกับบ่าวเวียงกับซอยเพิ่น โดย ทางเสือแก้วก็สิซอยเพิ่นคนละไม้คนละมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บฟืนไปให้เพิ่น เพราะว่ามันจัง
คนบ่บ่เฮ้ย
โดยเพราะว่ามันจังได้ไว โดย ตะกี้แม่น้องแดงว่าตอนแดงจังค้นว่ะ น้องแรงรอใจ
เก็บมาไว้อยู่
อดใจรอบ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง
เก็บมาไว้อยู่ทางเดียวกัน
โดย
ผลพื้นเนี่ยเราก็เห็น
โดย น้องแรงอยากให้ได้ไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
คนโดยกับ
ให้มันได้ไว้เพราะว่าถ้าเก็บมันพื้นได้ก็สิได้ตักน้ำ
กันเนาะคนละอันคนละสองมันจะได้ไว้ อ่าช่วยเพิ่น
กับห้องน้ำอีก โดยสบายดีลุงจันทร์
โดยสบายดีสาวแก้ว
โดย
คนคืนเนาะ
โดย คนพื้นซอยน้องแดงน้อยเพิ่น ถ้าคนพื้นได้แล้วก็ จ้างอันตักน้ำของห้องน้ำบ่
โดย
โดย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 
คนอ่านสองงานเนาะ
ซอย
เล็กน้อยก็เบิดแล้วพี่น้อง
ซอยกันคนละไม้คนละมือพ่อพี่น้อง โอ้ ถ้ากองพื้นเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใด โอ้โดย โดย ตะกี้เจ้าว่าสิตอนแดงก่อนติ วันนี้ห้วยน้องแรงรอบ่ไหวแล้วน้องแดงอย่างมันแล้ว
ยังให้มันแล้วเลยตักน้ำ
โอ้แล้วได้สิตั้งน้ำเข้าห้องน้ำบ่
แม่มันบ่มีน้ำแม่
โดยโดยโดย ซอยกัน คนละไม้คนละมือไปพี่น้อง จังแล้วไว้ เมียนให้เป็นระเบียบ
บางคนผัดมันยังอยู่นี่ค่ะ
เออ แม่เพิ่นก็บ่ได้เมื่อยได้ผมพี่น้องเอ้ยยังมีอารมณ์อยู่
เนาะ
ยังอารมณ์คันๆอยู่แม่เพิ่นก็ ผู้
ดีขึ้นเนาะลุงจัน
เสียงหน่อยทั้งยางทั้งพ่อนได้เพิ่นนี่ เพิ่นคนอารมณ์ดีเด้ ฟืนเนี่ยมาแต่ใช้ฟืนเนี่ย บ่ลองแดง พอไปเอา
โดย
โอ้ โหเนาะ ทั้งพ่อนทั้งเต้นทั้งลำไปน้ำ คนฟื้นซอยน้องแดงเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย อ๋อพ่อน้องแดง ก็ใกล้สิเบิดได้ได้พ่อพี่น้องเอ้ยน่ะ ยังบ่หลายพ่อปานใด โดย โอเคพ่อพี่น้องป้าเบิดแล้วบาทนี่ เบิดแล้วก็ ล้วนนี่คือเสียบ่ได้เพราะว่ามันมีหมดแดงดิน นี่ มันมีหมุด ระวังเด้ออ้าโต ควยมุดแดงดินผู้เพิ่นแก้ไปเลยมีหมุดกะ
หมดคนแก่แน่เลย
โล ทั้งแม่น้องแรงแก้แลนเลยพ่อพี่น้อง
ยังเดือสิ้นสุดท้ายวันนี้
โดย
อ่าสุดท้ายไล่แคนรอน้องแดง สุดท้ายไล่แพนรอและสุดท้ายไล่แพนรอจักอยู่บ่
โดย
ฮะแพนรอน่ะแปลว่าหยัง บ่ฮู้
โอ้
เออยังบ่ฮู้เพิ่นว่า อ่า แพนรอก็คือว่าแพนงามเลยน้องแดงไง อ่าเนาะเพิ่นยังบ่ฮู้เพิ่นว่าเนาะเฮาก็เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะถือว่าจบเนาะในการขนพื้น
หยอกน้องแดง โดยแล้วเรียบร้อย
ในเดินบ้านเดินเทือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แปลนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
การย้ายมาไว้บอนเดียวกันเพราะว่า
โดย
มันจะได้บ่
ย้ายเป็นย้ายเป็นที่เป็นทาง
พกหูพกตา
โดย
หลายบอน
ย้ายเป็นระเบียบเนาะ
คือว่ามากองไว้แถวๆเดียวกันนี้เนาะ
โดย โดยโดย โอ้กองตัวนั่นกะ กองพืชจุ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำตัวนี้ จุไว้ ให้งัวให้หยังเนาะ โดย กลับมาวันนี้ อ๋อคือเห็นบล็อกบานนี่เพิ่นเช็ดหยังอีกเด้บาทนี่ ยังสิก่อขึ้นนี่ว่าวันนี้นะ
แม่นเพิ่นสิก่อขันเฮือนครัวให้
เปียกคอตัวนี้
โอ้
เรียกไปเรื่อยๆเรียก
เรียกเพิ่มขึ้นตลอด
<laughs>
มีเรียกเฮ็ดตลอดอ่าดีแล้วมันจะได้มีงานเฮ็ดเนาะความ
เพิ่มตลอดด้วยนะเวียงนี่เนาะ
เงินก็ใช้เงินก็ใช้เพิ่นเพิ่มกันได้
ยังบ่ได้ อ่าความยังทันได้หลับนะ
<laughs> ก็เพราะเฮ็ดอยู่ช่วงนี้เนาะเพราะว่าท่านได้ ลงไห้ลงนา มันก็จะได้ก่อเพื่อนครัวขึ้นให้แม่น้องนางข้างบ้านน้องแดงอีกเนาะบ่พี่น้อง โดย
อันไหน
โดย ป้าโต เพิ่นสิไปใช้เด้บาทนี่
อ่าดีมีแห้งคือกันน้องหลาย
ป้ามาทางนี้ชุมเพิ่นสิเฮ็ดหยังบาทนี่ ทางน้ำของห้องน้ำบ่บาทนี่ โดยป้า คนขยันพ่อแม่พี่น้องขยันทั้งแม่ทั้งลูกเลย โอ้ย คนดุคนมันคนขยันครอบครัวของน้องเด็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมาน้องเด็กน้อยหนุ่มน้ำ กำลังหนุ่มน้ำกับห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องอะสั้นสแก้วก็สิบรบกวนเพิ่นเนาะให้เพิ่นหนุ่มน้ำกับห้องน้ำให้สะดวกสบายซะโดยสั้นสแก้วก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ สบายดี
สบายดี ขอบใจด้วยสาวแก้ว
โดย โดยขอบใจคือกันเด้อป้าคนดูคนมันคนขยันพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดให้นี่แล้ว
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะสแก้วกับบริมาเบิ่งบอลที่ว่าสร้างพื้นที่พื้น บอลที่ว่าพื้นบ้านเทือนของน้องแดงน้อยบอลที่สิเอาโต๊ะหินมาวางไว้บอลกินข้าวกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องป้า สร้างมันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เสร็จสิ้นเรียบร้อย
งามแล้วเริ่มงามแล้ว
โดย งามได้บ้านน้องแดงน้อยเพิ่น โดย
ไปได้เพิ่นน่ะไปไถนาไปไถที่เพิ่น
โอเคนะพ่อพี่น้องตอนนี้สแก้วกาได้มาโอลมทางบ้านน้องแดงน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อนี้ก็ได้เมียนพื้นทำน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเลย โดย สั่นกาตอนนี้กับเมียนพื้นได้เรียบร้อยแล้วทางน้องแดงน้อยเพิ่นก็กำลังตั้งน้ำกับห้องน้ำ แต่ทางสแก้วก็สิบขอรบกวนเวลาเพิ่น โดยก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสแก้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่องสแก้วนำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สแก้วสร้างคลิปต่อๆไป โดย มานี่ก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย